สวัสดีครับผม แจ๊ค สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 32 แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูข้อมูลของ แหวนพิรอด หลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เป็น แหวนพิรอดเนื้อทองคำกันนะครับ แหวนนี้ก็ พอดี FC เขาส่งรูปมาให้ดูนะครับ แล้วก็ได้ทำการเช่าบูชากัน นะครับเป็นแหวนทองคำนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ น้ำหนักแหวนวงนี้อยู่ที่ ประมาณ 6.24 นะครับ แต่ตอนที่ไปชั่งร้านทองมันได้ 6.3 กว่าๆนี่แหละครับ ก็เป็นเนื้อทองคำไปเช็คที่ร้านทองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแหวนนะครับ แหวนพิรอดนี่ก็ถือว่าเป็นแหวนหายากเหมือนกันนะครับ น่าจะสร้างน้อยกว่าแหวนตะกร้อครับ ส่วนแหวนรุ่นนี้ จะสร้าง ปีพ.ศ. 2538 นะครับ เป็นรุ่นสช.นะครับสช.1 ก็คือโรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์สร้าง โดยให้ ครู ทำการสั่งจองนะครับ ไม่ได้ว่าทำแล้วก็มาให้เช่าบูชานะครับ ต้องสั่งจองถึงจะได้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อขวัญ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น วัดบ้านไร่นะครับ ก็ตัวหนังสือก็ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ วัดบ้านไร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคำว่าหลวงพ่อขวัญนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือแหวนพิรอดนะครับ แสงจะ สว่างหน่อย จริงๆก็ วงจริงจะสวยนะครับ นี่ครับลักษณะนะครับ รุ่นนี้ก็ หลวงพ่อขวัญท่านก็เขียนคำว่าอนุญาตและปลุกเสกวัตถุมงคล ให้โรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์นะครับ นำปัจจัยไปใช้ตามวัตถุประสงค์ แล้วก็แจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบนะครับ ลงชื่อพระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์นะครับ หรือหลวงพ่อขวัญวัดบ้านหรือหลวงพ่อขวัญปวโร วัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่นะครับ เอกสารยืนยันนะครับ อนุญาตและปลุกเสกวัตถุมงคลนี่นะครับ นี่เป็นลายมือของหลวงพ่อขวัญเลยนะครับ สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 นะครับ เป็นรุ่นเดียวกับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ แหวนรุ่นนี้นะครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง แจ๊ค สามง่ามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลของ พระเครื่องหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร เดี๋ยวผมมา ลงในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม